สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับอาจารย์ชื่ออาจารย์ดาศักดิ์อามณีนะครับ หรือพวกเราจะเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์บรรดานะครับอาจารย์บันบันหรือว่าอาจารย์บันก็ได้นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะมานำเสนอนะครับรายวิชาที่เราต้องเรียนนะครับก็คือฟิสิกส์เพิ่มเติมนะครับโดยอาจารย์ได้รับหน้าที่มาสอนพวกเราในรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมนะครับ อาจารย์มีช่องทางติดต่อนะครับก็คือเป็น Facebook นะครับถ้าเรามีข้อสงสัยอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราต้องเรียนนะครับหรือว่า สงสัยในรายวิชาที่เราเรียนแล้วไม่รู้เรื่องนะครับในอนาคตเราสามารถ ติดต่ออาจารย์ผ่าน Facebook ได้นะครับซึ่งอาจารย์ได้ขึ้นให้แล้วนะครับเป็นชื่อของอาจารย์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอแนะนำตัวนะครับว่าอาจารย์สำเร็จการศึกษาอะไรบ้างนะครับทำไมถึงได้มาสอนพวกเราในรายวิชานี้นะครับ นะครับสำหรับการศึกษานะครับ อาจารย์จบปริญญาตรีนะครับใน สาขาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ในระดับปริญญาโทอาจารย์ได้รับทุนการศึกษาเรียนต่อโทเอกนะครับแล้วก็ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทนะครับ สาขาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับและในขณะนี้นะครับอาจารย์กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอกนะครับสาขาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่เราทำความรู้จักกันไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำนะครับว่าเราจะเรียน ในหัวข้ออะไรบ้างนะครับสำหรับฟิสิกส์เพิ่มเติมของเราในปีนี้นะครับไปดูกันเลย เริ่มจากหัวข้อแรกนะครับบทที่1นะครับเรื่องธรรมชาติและการ พัฒนาการของฟิสิกส์นะครับซึ่งในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักว่าฟิสิกส์ ในความหมายจริงๆแล้วเนี่ย คืออะไรนะครับ เราก็จะมาศึกษาว่าธรรมชาติของฟิสิกส์เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะมาดูว่าการวัดนะครับการรายงานผลปริมาณต่างๆทางฟิสิกส์เนี่ยเราจะรายงานผลยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีการทดลองอะไรบ้างเกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับในชีวิตประจำวันที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วก็หัวข้อท้ายก็จะเป็นคณิตศาสตร์สำหรับเอามาใช้ในการเรียนฟิสิกส์นะครับซึ่งจากตัวอย่างนี้ก็จะเป็น ปรากฏการณ์ต่างๆตามธรรมชาตินะครับที่มีฟิสิกส์ซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวใน ช่วงเปิดเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าปรากฏการณ์ต่างๆพวกนี้มี ฟิสิกส์อะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ สำหรับหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นหัวข้อที่2นะครับเป็นเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับซึ่งสำหรับการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งใน ฟิสิกส์พื้นฐานเลยที่เราต้องเรียนรู้นะครับซึ่งเราค้นพบเจอการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเยอะแยะมากมายนะครับโดยหัวข้อที่เราจะเรียนมีอะไรบ้างก็จะมีตำแหน่งทางฟิสิกส์นะครับการระบุตำแหน่งของเรานะครับ ระยะทางและการขจับนะครับ อัตราเร็วความเร็วนะครับอัตราเร่งความเร่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนอกจากนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนกราฟนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับสมการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงอีกวิธีหนึ่งก็คือการตกของวัตถุอย่างอิสระนะครับหรือว่าการตกอย่างเสรีนะครับ และในหัวข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่อง แรงและการเคลื่อนที่นะครับซึ่งในหัวข้อนี้นะครับเราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับ แรงนะครับที่มีผลต่อวัตถุต่างๆนะครับสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับ ซึ่ง หัวข้อย่อยที่เราจะเรียนก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี การศึกษาเกี่ยวกับแรงนะครับว่ามีกี่ชนิดมีอะไรบ้างนะครับการหา แรงลัพธ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อถัดมา แล้วก็การดูมวลนะครับแรงแล้วก็กฎการเคลื่อนที่นะครับซึ่งกฎการเคลื่อนที่นี้ก็จะเป็นกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับเราก็จะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาดูแรงเสียดทานนะครับว่าแรงเสียดทานมีข้อดีข้อด้อยยังไงบ้างแล้วก็มีลักษณะยังไงบ้างเกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็แรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการประยุกต์ใช้แรงนะครับ เกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านิวตัน บอกอะไรเราบ้างนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ3หัวข้อที่เราจะศึกษากันนะครับ ส่วนการเตรียมความพร้อมนะครับให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการบวกลบคูณหารนะครับการย้ายค่าสมการการแก้สมการต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับแล้วพบกันตอนเปิดเทอมนะครับสวัสดีครับ